ใบคาที่แรกคนเยอะ
ใบคา
ที่กินก็นะ
ใจไม่สนใจ
มีหลังคาแล้วเสือ
อะไรอ่ะแก้วติดปากอ่ะไก่
แต่เนี่ยเราทำ
จะถามมึงกูซื้อโกมาให้มึงนะ น้ำกันอ้าว พันหนึ่ง ก็พอดียาเนี่ยมันยังไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวไอ้นี่มันจะกลับไปวันอังคารเขาบอกยาเนี่ยจะได้วันอังคาร
หน่อยเรือนั่นเป็นเป็นของเราหมด มันให้อย่างนี้ตลอดอยู่ตลอด ไม่ให้ ตอนนี้หนูสองสองบาทไปแก้วห้าร้อย
ใส่ยังเนี่ย ใส่น้ำหอมยัง
ได้แล้วหอมไหม
เอาลูกมาแล้วเนี่ยชุด
อะไรวะ
พึ่ง
เอาลูกมานั่งตรงนี้
หลังเบลอเลย หลังใหญ่มัน ดีแล้วมันเฝ้าอยู่ที่ดีแล้ว
หายไปไหนวะมาไปเลย
ไปเลยยาวๆเลยมึงอ่ะ
แล้วพี่แจ๊ค
ถ่ายยาวๆเลยเนี่ยภาพโผล่มาพ่อจะอยู่ที่เอานวัด โดนนวัดว่ะ
ไอ้น้องอะไม่เห็นเลย
ใครแก
เดี๋ยวไม่ขับแล้ว
หัวล้าน นั่งจักแล้วก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่เป็นชุดรวม ดำไม่ทายมา
เอามาเสริมเลยแล้วกัน
มาเสริมของ
ไม่เอาแล้วกูร้อน
พี่คองพี่คองเอา
เขยสะพ้ายญาติญาติมารวมหมด เอาเขยสะพ้ายพี่ไหลพี่ไหล
ไก่เอ้ยไก่มาถ่ายรูปเร็ว
ถ่ายหมดเลยถ่ายหมดเลย
เฟิร์น
หน้าไปตรงนั่งนี่เข้านั่งหน้าเอา เอาเดี๋ยวช่วยจัดช่วยจัดเอาประเบียบ
หมดเลยแล้วเดี๋ยวตั้ง
นั่งหน้านี่ไม่ได้พื้นน่ะมุมได้ป่ะ
ตั้งกับพี่
บัง
อยู่ข้างล่างนั่งยองนั่งก็ได้
แล้วนั่งแล้ว
โอ้บังดีกว่า
ไทยชีนั่นน่ะ
ไปยืนคู่สารกันไป หมดไหม
เอาละปีหน้าเดี๋ยวเอาใหม่
กล้องไหนเนี่ยนี่กล้องวีโอกล้องอยู่ไหน
เอาอะไรป๊อปมาไปนะไม่เห็นเลยป๊อป
เอาแล้วนั่งข้างย่านี่ใครเนี่ย
อ้าวหัวโดนเนี่ย
ไอ้ป๊อปไปนั่ง
มองทางนี้อ่ะมองทางนี้อ่ะ
ต่ำต่ำกับเพนนะ ทุกคนมองกล้องตรงนู้นไกล เป็นไรอ่ะ ฟัน
ไหน
ฟัน ไม่ได้อะพี่ ป้องพายเดินไปไหนวะเนี่ย
อ้าวพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าวเรียบร้อยเสร็จอ้าวไป
ปล่อยออกมาโอ้ยไม่อยากจะพูดเลย รดน้ำกัน
เอารดน้ำก่อน
รดน้ำจะดี
แล้วขันคนไม่ไหน
รดมืออย่างเดียวก็พอเนี่ยไม่ต้องอาบนะ
อาบเดี๋ยวไปอาบไปบ้าน
อืม
น้ำหอมกูไปหา
ส่งน้องบิว
ขันหนึ่งอะเนาะ
แม่ก่อน
ลาแล้ว
เอาลาแล้วยกของเอาเลย
เอาไว้ให้
เอาน้ำ
หมูหมากาไก่มันกิน
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องยกหรอกแล้วนี่ไม่หอม
ใส่น้ำหอม
หอมหอมอ่ะน้ำหอมเปล่าเปล่า
ไม่เคยมาเลยไอ้น้าหอมเนี่ย
ไม่ต้องถามเลยคนเนี้ยพูดถึงเลย
อ่า
ไม่ต้องพูดหรอกแต่แม่ยังไม่เอานี่
อย่าบอกว่าปกติบอกเขาไปเกิดแล้ว
ตอนนี้เยี่ยมไอ้นานมด
ระวังระวังลื่นเอาไปเหยียบกับข้าวเขาหมดแล้ว
ขึ้นไปหรอก
เอา
ไปเลย ถูเข้า ผัดหวยผัดหาหวยหน่อย แต่ก็อาบน้ำสักทีนะ
ปีอาบหนหนึ่ง
น้ำกันพวกเขาเลย
ดีจริงเย็นดีจริง
เออได้สูงกว่าเขาเลย
พอแล้ว
หาคนลงจับไป
เออมันรู้จักอ่ะ เย็นดี เย็นดีจัง นี่มันเหนื่อยอ่ะตะกี้
ทำไมอ่ะ
ต้องไข่ใส่น้ำ
ต้องใส่ไปเลยเล่นน้ำเลยถอดเสื้อเลย
ไม่ถอดอีก ไม่ถอดก็ได้
ถือน้ำไปถังหนึ่งอ่าไว้ตัก
ไปไหนนี่เขาเล่นกันตรงนี้ลูกนี่เล่นตรงนี้ต้อง
สาดเลยสาดเลยอ้อ
เจ๊ เจ๊ดองอ่ะ
มีหมดสินรวยอย่างเดียว
เดี๋ยวจะบอกโอ้โหนี่มึงที่มาทำเนี่ยมึงขอมึงจะหวังมาขอหวยกูเหรอ
ข้ามไปฟัง ใครยังไม่ได้อาบ วัดก็ขอ
ไม่ได้เอามาขัดนี่นะ
นึกถึงบ้านเรานะมันไม่มีปล้นมานานแล้วทำไมมันมามี
ว่าปล้นถามพี่มันปล้นไหมเก๋เขาบอกอ่ะไกเอสมันบอกว่าปล้น แม่ปล้นที่ไหนปืนได้ทองมั้ย จะถามจะถามแม่เอ๋
รถเลยรถตัวเองเลย
อะไร
เขาวิ่งไปไอ้เนี่ยนะ ไปไหนอะ
หวานหน่อยหมา
ขอบคุณยังจะไม่ไหว
ไม่ต้องแบ่งก็ได้ในกระมังเนี่ย
กินไม่หมดเราเราสองคนน่ะ
ประวันอาบน้ำเปล่า
เห็นมันซื้อ อันนั้นเนี้ยบอกเจ็ด อันนี้มันเป็นม้วนหรือเป็นอะไร
พุงมันใหญ่เหลือเกิน
ใช่อย่าแล้ว อาบไปเลย
เอามาที่มากันคอมันก็เนี่ย
ลูกหลานก็ ขอขอพรจากผู้ ผู้ทรงมีพระคุณ นะก็รดน้ำดำดำหัวตามประเพณีอ๋ออาบเลยเหรอ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นที่พึ่งของลูกหลานขอบคุณมากครับ อาบเลย
มีผ้าเปียกอ่ะ จะอาบตัว อยากอาบเป็นตัว
แก นวดเย็นนวด
อย่าเที่ยววุ่นวายนักนะ อย่าเที่ยววุ่นวายนะ
อาบนู่นคนนู้นด้วย
ทุกคนเลย
ไปทุกคนเลยไปเดี๋ยวตักให้เดี๋ยวป้าตักให้อ่ะไป ไปอาบคนนู้นด้วยไปเนี่ย
อาบตัวเองขึ้นมาหน่อย
เอาไปได้
เอาแม่ขาอุ้มทรงไปก่อน
อาบตัวเองแล้วมั้งอ่ะ
อุ้มทรงก่อน
ดีหนาว
ก่อน
ไม่หนาว
อ่ะ
อ้าวทางนู้นคนนู้น
คนนี้มา
คนนี้อาบลาดเลยลาดเลย
ทุกครับด้วยทุกครับด้วย
ทุกครับด้วย
ทุกครับด้วย ทุกครับด้วย
เก่งนะเก่งนะ
นี่นี่นี่ อ่ะ อาบอีกอาบอีก
คนนี้อีกเนี่ยเอาเอาเอา
อืม อ่ะทุกครับด้วย
ทุกครับก่อนจะอ้าปาก
ต่อต่อไว้
อ่ะอีกอ่ะอีกอ่ะอีกอ่ะอ่ะไปนู่นอ่ะคนนู้นอีกนู่นไปนู่นอีกนู่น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 ไป
โอ้ย แม่เก่งนะ
นู่นคนนู้น
สวัสดีครับ
ลาดเลยลาดเลย
เด็กอ่ะ
ใจสบาย
อาบน้ำไม่นอน
เอาขันกันนะ
ให้ให้ผู้สูงอายุแข็งแรงสุขภาพสมบูรณ์รวยไม่ต้องแล้วเนาะ
ไม่เอารวยอยู่นะ
รวยของมาให้ลูก
รวยไว้ให้ลูกๆเลยแม่
รวยของมาให้ลูกหลานแล้วกัน
ขอให้แข็งแรงไม่มีโรคภัย อวยพร
ใจอ่ะ
ขอให้เป็นมิ่งขวัญมงคล
อาบเองเลยต้องไข่หนูไม่ต้องเอาไข่ไปมาเนี่ยหนูให้ตะวัด
เอาไว้เลย
คนแก่หนาว
ขอให้มันคงด้วยสังขารจิตใจความจำนะ
ไข่ไข่
เจ็บจะมาเจ็บทีหลังนะ เอาละก้าวแล้วก้าวบ้าง ทีละขันนะ ให้ย่าขันเลยให้ย่าเป็นคนขัน
หยิบกันเนี่ย หยิบกันเนี่ยยาเนี่ย
พี่เบิร์นบ้าง พี่ก้าวบ้างพี่ก้าวพี่ก้าวเอาพี่ก้าว อ่าเอาอีกยายเบียดยาย
ไม่เปียกก็เดินไปสิ
ยายเบียดยายเบียด
โอ้ยเปียกตีน
ขอยายเบียดนักก้าวเด็กเก่งๆด้วยนะครับนักก้าวเก่งๆ ยายส่งยายส่ง
อยู่นี่นวัดเก็บไว้แล้ว
ตาตาตาวัดตาวัด เอาตาวัดตาวัด ลาดเยอะๆหน่อยเอาตาวัดเอาเปียกเลย เออเอาละ ใครยังไม่ได้อาบน้ำแล้ว วัดจะหนักกว่าเขานะ มือสุดท้ายนี่
จิปภาพเพนปรับเป็นโหมดสามล้าน
ให้แล้วก็ไม่เป็นไรนี่
สระผมด้วยไหม
สี่สิบถ้าเกิดนับตอนที่
ไม่จนก็
แก่เนี่ยตาหวย
มีสีสุขเอง
แก่หน้าตา
ขออภัยด้วยบางทีนั่งบนบนแม่กัน ตาผมป้าแม่
เย็นหน่อย
แล้วแม่ตา
ร้อน
ตาผมป้าตะบูไปเลย
อืม
ยายก็ต้องรวยให้ลูกหลาน
หลานรวยให้หลาน
รวย
เปิดปั๊มเลย นี่แหละ อาจารย์ฝากไปด้วย
ตังทิ้งไม่ทันแล้วเอาไปด้วยเนาะ
อย่าไปแกล้งเลยวะ
ไม่แกล้งเลยนะเนี่ย ทำไมล่ะน้องไปเหยียบไอ้นี่ไหมนะ
เออ
แต่กลางคืนก็ไปรับ